ห้า ฟีเจอร์ดับฝันที่จะไม่มีวันได้เจอใน iPhone สิบสี่ นะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ ในช่วงก่อนที่ iPhone สิบสี่ กำลังจะเปิดตัวนะครับผมแน่นอนฮะว่าจะมีข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายนะว่าเอ๊ะใน iPhone สิบสี่ นี้เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์อย่างงู้นอย่างนี้เข้ามานะครับผมแล้วก็ทางอาตี๋รีวิวนะครับก็ได้เคยทำคลิปไปเหมือนกันนะว่าเอ้ใน iPhone สิบสี่ เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์อะไรออกมากันบ้างนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยตี๋โดจะมาดับฝันทุกๆคนนะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างที่แน่นอนฮะเราจะไม่มีวันได้เจอในตัวของ iPhone สิบสี่ นะครับผมก่อนจะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับมาดูกันที่ฟีเจอร์แรกกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือว่าใน iPhone สิบสี่ เนี่ยจะไม่มีทางได้เจอ iPhone แบบไร้พอร์ตแน่นอนครับผมเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่า Apple เนี่ยจะทำอะไรแบบไร้พอร์ตนะครับผม Apple เนี่ยควรจะต้องมีตัวที่เรียกว่า Smart Connector มาก่อนนะฮะอย่างที่เราเนี่ยอาจจะได้เห็นใน iPad นะครับผมที่จะเป็นจุดสามจุดนะฮะเพื่อที่จะรองรับการส่งไฟล์แบบสายนั่นเองครับผมถ้าสมมุติว่ามันมีมาแบบไร้พอร์ตแล้วเนี่ยการส่งไฟล์จากสายเนี่ยแน่นอนครับผมว่ามันจะทำไม่ได้อีกต่อไปนะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่า Apple เนี่ยวางแผนจะทำโทรศัพท์มือถือแบบที่เป็นไร้พอร์ตเนาะเราอาจจะต้องได้เห็นตัวของ Smart Connector ในตัว iPhone สิบสาม กันก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าไม่แน่นะว่าใน iPhone สิบสี่ เนี่ยถ้าสมมติว่าเริ่มมี Smart Connector ออกมาเมื่อไหร่นะครับผมใน iPhone รุ่นต่อๆไปเนี่ยอาจจะเริ่มมีวี่แววของการได้ใช้ iPhone แบบไร้พอร์ตก็เป็นได้นะครับต่อมานะครับผมที่จะไม่มีวันได้เจอใน iPhone สิบสี่ แน่นอนนะฮะนั่นก็คือ iPhone แบบ ยู เอส บี ซี นะครับผมแน่นอนครับว่าตัวของ iPhone สิบสี่ นี้เนี่ยน่าจะยังคงใช้เป็นพอร์ตแบบ Lightning อยู่นะฮะเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อทาง อี ยู เนี่ยได้ประกาศออกมาเนาะว่าในสหภาพยุโรปเนี่ยถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นไหนหรือว่าแบรนด์ไหนๆเนี่ยจะเข้ามาขายในส่วนของยุโรปเนาะจะต้องเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี ซี เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าในช่วงเวลาที่ทาง อี ยู ประกาศนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ Apple เนี่ยได้ทำการผลิต iPhone สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนลายการผลิตเนาะใน iPhone สิบสี่ นี้เนี่ยเปลี่ยนลายการผลิตใหม่หมดเนี่ยจากพอร์ต Lightning เนี่ยเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นี้เนี่ยอาจจะไม่ทันการนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เราอาจจะได้เห็นตัวของพอร์ต ยู เอส บี ซี ใน iPhone รุ่นต่อๆไปมากกว่านะครับต่อไปที่เราจะไม่เห็นใน iPhone สิบสี่ แน่นอนนะครับนั่นก็คือ iPhone แบบจอพับนะฮะเออบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วมันมีข่าวออกมาจริงๆเหรอว่า iPhone เขาจะทำจอพับเนี่ยข่าวที่ไหนมั่วหรือเปล่านะฮะมีบางสำนักข่าวนะหรือว่ามีบางเรียกว่าสเก็ตภาพนะครับผมภาพหลุดออกมานะว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่า iPhone เนี่ยเขาออกมาเป็นหน้าจอพับเนี่ยหน้าตามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวของหน้าจอพับนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ข่าวลือว่าจะมาใน iPhone สิบสี่ สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า มันก็มีรูปออกมาเหมือนกันนะว่าเออถ้า iPhone ออกมาเป็นจอพับเนี่ยเออมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยตี๋โดก็มาบอกให้นะฮะว่าในตัวของ iPhone สิบสี่ นี้เนี่ยน่าจะไม่เจอจอพับแน่นอนครับผมอีกเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่า Apple เนี่ยได้เพิ่งเริ่มมีการเปลี่ยนตัวของหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะฮะตั้งแต่ตัวของ iPhone สิบสอง เป็นต้นมานั่นเองครับที่จะใช้หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ในทุกๆรุ่นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า Apple เนี่ยจะเปลี่ยนจากหน้าจอแบบแข็งๆเนี่ยไปเป็นหน้าจอแบบพับที่มันจะต้องเป็นหน้าจอแบบยืดๆหยุ่นๆอะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะต้องเริ่มการทำนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอีกเยอะนะฮะกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่า Apple ทำจอพับเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมีกระแสข่าวออกมานะว่าเออ Apple เขาไปก๊อปแบรนด์ไหนมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน iPhone สิบสี่ เนี่ยก็น่าจะไม่มีทางได้เห็นแน่นอนครับผมกับ iPhone แบบจอพับนะฮะต่อมาครับผมที่จะไม่ได้เห็นใน iPhone สิบสี่ แน่นอนนะครับนั่นก็คือกล้องหน้าแบบซ่อนใต้จอนะฮะแน่นอนครับผมว่าขนาดกล้องที่เป็นกล้องแบบเจาะรูหน้าจอนะเรายังต้องลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าเอ๊ะใน iPhone สิบสี่ เนี่ยจะออกมาจริงๆหรือเปล่านะแล้วพอเขาออกมาเนี่ยมันจะมีแค่ในรุ่น Pro หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ติ่งของ Apple เนี่ยยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนับตั้งแต่ iPhone รุ่นแบบ iPhone สิบ มาแล้วนะฮะจนถึง iPhone สิบสาม ตอนนี้เนี่ยติ่งหน้าจอก็ยังคงอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะพออนุมานได้นะว่า Apple เนี่ยยังไม่ถึงจุดที่จะซ่อนกล้องใต้จอนะครับและข้อสุดท้ายครับผมในการเปิดตัวบัตรเชิญล่าสุดนะของทาง Apple นะครับผมมีการปล่อยภาพที่เป็นภาพดวงดาวออกมานะฮะหลายๆคนเนี่ยก็ตีความไปนะครับผมบอกว่าเอออาจจะมีกล้องที่ซูมไกลได้แบบเห็นดวงดาวแบบชัดๆหรือเปล่านะครับผมอันนี้เนี่ยตี๋โดก็นำมาวิเคราะห์เหมือนกันนะแล้วก็มีสำนักข่าวจากต่างประเทศนะครับผมก็วิเคราะห์เหมือนกันนะว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นกล้องที่มันซูมไกลได้ถึงดวงดาวนะใน iPhone สิบสี่ นะครับผมภาพดวงดาวที่ออกมานี่เนี่ยอาจจะเป็นโหมดที่เป็นโหมดการถ่ายภาพแบบดวงดาวนะครับผมในการปรับแสงปรับอะไรต่างๆนี้เนี่ยให้มันเห็นดวงดาวได้ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับและก็อีกหนึ่งเหตุผลนะฮะที่ตี๋โดคิดว่าเออมันก็รองรับกับตัวนี้เหมือนกันนะแล้วก็อีกหลายฟีเจอร์ที่ได้กล่าวมานะครับผมนั่นก็คือว่า Apple เนี่ยปกติแล้วเวลาออก iPhone รุ่นใหม่ๆนะโดยเฉพาะช่วงหลังๆมานี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเรื่องของกล้องเนาะอาจจะเป็นการแค่เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ในเรื่องของกล้องนะฮะอาจจะเพิ่มความละเอียดเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เพิ่มโหมดในการถ่ายภาพดวงดาวนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทั้ง ห้า ฟีเจอร์ที่ตี๋โดได้พูดมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นการที่มีสำนักข่าวต่างประเทศเนาะก็วิเคราะห์กันเอาไว้เหมือนกันนะครับผมรวมไปถึงทางทีมงานอาตี๋รีวิวเนี่ยก็ได้นำมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะครับผมถ้าสมมุติว่า Apple เนี่ยเปิดงานออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอะไรพลิกโผไปก็ได้นะครับผมยังไงเนี่ยก็รอติดตามในงาน Apple Event กันได้นะฮะไม่แน่นะ Apple อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรรอเราอยู่ก็เป็นได้นะครับผมอ๋อแล้วก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวนะได้มีแรงใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมนะเข้าไปโหวตให้กับอาตี๋รีวิวด้วยนะครับผมในส่วนของ TikTok Award นะฮะสามารถกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกต่อๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมเผื่อว่ามีบางฟีเจอร์อันไหนเนี่ยที่มีเพื่อนๆของใครกำลังรอฟีเจอร์นั้นอยู่นะครับผมจะได้แชร์คลิปนี้ไปแล้วก็ปั๊มดับฝันเขาเลย <laughs> นะฮะและสุดท้ายนี้เนี่ยใครฟังมาถึงตอนนี้นะและยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ